สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวผลไม้ ฮ่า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 เดี๋ยวจับแป๊บจัดจ้านอย่างย่านนี้ยังไม่ใช่ จัดจานแป๊บ นะคะแป๊บนึงค่ะจานแป๊บโอเคเอาอันนี้ ไป ที่ นี่ มีลำไยกับแอปเปิ้ล นะคะลำไย อันนี้ก็รวมอัปเดตลำไย อี บี เท่าไหร่ไม่รู้ลืมแล้วด้วยนะคะ รู้ไหมทำไมมันลูกเล็กเพราะว่าเรากินทุกวัน <laughs> แล้วมันก็เพิ่งออก ส่วนแอปเปิลนี่ก็ยังไม่ได้ล้างแม่ คุณแม่แอปเปิลล้างหรือยัง อ๋อแอปเปิลยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวเราเอาแอปเปิลไปล้างกัน อู้หู โอเคค่ะเมื่อกี้ไปล้างแอปเปิลเนาะโอเคแล้วตอนนี้คุณแม่ก็ ล้างให้เพราะว่า ให้คุณแม่ไปล้างก็เหลือลำไยเหลือมา อัปเดตลำไยไปก่อนละกัน ชืบโอ้โหแน่นมาก อือใสมากเลย อืออือ อืม อร่อยมากเลย เดี๋ยวไปที่ขยะก่อน ทิ้งเสร็จเรียบร้อยทุกคน อ้าวแอปเปิลมาแล้ว ตอนนี้คุณแม่กำลัง ปอกแอปเปิลอยู่ใช่ไหม
ค่ะต้องล้างก่อน
ใครไม่ได้ยินเสียงปรึบปรึบปรึบก็คือเสียง
ต้องปอก
ปอกแอปเปิล
ต้องล้างให้สะอาดนะคะ
ล้างให้สะอาด ใครกัดอ่ะ
ไม่ได้กัดมันเป็นฉลากมันตัดทิ้งไป
อ๋อเป็นฉลาก
ค่ะ
อันนี้ไม่มีใครตัด กัดนะคะ เขาติดฉลากค่ะ ตัดทิ้งไป มา
กินเยอะๆลูกดีต่อสุขภาพชวนเพื่อนๆกินด้วย
อื อ อร่อย มันจะเปื้อนไหมเนี่ยลำไย แค่ไม่เป็นไรเคินดูนี่ อืม ผมจะเข้าปาก อืม อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม <laughs> อืม อืมว้าวคลิปนี้ก็มีแต่กินไม่มีพูดอะไรเลยเพราะปกติเห็นกินเห็นไม่พูดอะไรเลยกินก็คือกิน ใช่ไหม
ชวนเพื่อนๆกินด้วย
อืมอ่ะ อืม
เด็กดีกินแล้วต้องเก็บนะคะ บอกเพื่อนๆด้วย
ใช่แล้วเด็กดีแล้วต้องเก็บ เก็บ ใส่ถุง มาม่า ไม่มีถุงแล้วใส่ ก็ต้องใส่ถุงมาม่า ถุงมาม่า ตอนนี้เราก็เรียนออนไลน์ไปด้วยนะทุกคน วิชาการงานอาชีพ มันจะกิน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 แล้วก็กินแล้วก็อ้วนแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็อ้วนแล้วก็นอนแล้วก็ขี้แล้วก็เยี่ยว ทุกคนอันนี้ใหญ่มากเลย ใช่ไหม ใหญ่มาก นี่ ทิ้ง ลงขยะ อืม เออ กินแบบแตงโม กินเป็นแตงโมนะทุกคน นึกถึงว่าเป็นแตงโมจิ๋ว อืม โอเค นี่จัดไปนิดนึง แล้วก็บีบ บีบ อืม มันเป็นเมล็ด แล้วก็คายใส่เปลือก แล้วก็ปิด เอาสกอตเทปพัน แล้วก็ทิ้งล้อเล่น ทิ้งเลย สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแพนซ่าหมาแสบด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ กดไลค์ หนึ่งครั้งได้ สามครั้งได้ ห้าครั้งได้ แต่อย่ากดสองครั้งกับสี่ครั้งนะคะ โอเคค่ะ บาย